สวัสดีครับ มาพบกับผม Mozart-Audio อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ จะคุยกันเรื่อง Jeff Rowland ตัว Continuum นะฮะ คือมีลูกค้าหลายท่านสอบถามผมมาว่า เฮ้ตัว Continuum เนี่ยมัน เป็นรุ่นไหน gen ไหนแล้ว มันดีด้อยกว่า Concerto ยังไง โอเค ก็ ก่อนอื่นที่จะ <coughs> กล่าวถึงรุ่นนี้ผมเกริ่น ยาวๆไปก่อนเลยว่า Jeff Rowland เนี่ยมันมี ในส่วนของ Integrate นะมันมี ไทม์ไลน์หรือมีรุ่นอะไรยังไงบ้างนะครับ Jeff Rowland เนี่ย แกเป็นวิศวกรนาซานะ ก็มีความชื่นชอบในการทำเครื่องเสียง บ้าน ชอบฟังด้วยปรับจูนด้วย แล้วก็ โดยส่วนใหญ่เสียงที่แกจูนออกมาแรกๆก็อาจจะมี นัยยะสำคัญบางอย่างแต่ว่า จุดที่แกออกแบบแล้ว เป็นข้อดีของแกก็คือแกรับฟังเสียงของนักเล่น ที่อเมริกาเมื่อก่อนมันจะมีเว็บเพจนะฮะอย่างเช่น Oricon Audiogon เนี่ย แกจะไปอยู่ใน Audiogon เลยนะฮะแล้วก็คอยตอบปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องของแกที่ขายไปแล้วถ้าลูกค้ามีปัญหา ใช้งานแล้วเกิดปัญหาขึ้นหรือเสียงไม่เป็นที่พอใจเนี่ย แกสามารถปรับแต่ง ดี ไอ วาย แล้วก็ปรับจูนให้ได้นะครับ ทำจนมันนิ่งแหละครับ มันจะมีหลาย gen ยิบย่อยมาก ถ้าเกิดพูดถึงว่าคุณเล่น Jeff Rowland ลึกๆคุณจะรู้เลยว่า โดยส่วนใหญ่ของเขาเนี่ย product มันมีตัวโมเดลหลักก็จริงแต่ว่ามันจะมี custom เล็กๆน้อยๆบางอย่างนะครับ อย่าง Integrate เนี่ย แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยเขาสร้างมาจะเป็นรุ่นตัว Concentra Concentra ก็จะเป็นตัวไซส์คล้ายๆอย่างเงี้ยหน้าแบบนี้ นะหน้าปัดเงาอลูมิเนียม แล้วก็ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี กลึงเจียจนเป็นลอนเนี่ย เรามองปกติเราดูรูปมันตัว อาจจะดูแบบ ธรรมดาธรรมดาลองมาดูตัวจริงนะฮะสวยงามมากนะครับงานแบบ วิศวกรรมชั้นสูงเลยงานสวยมาก ตัว Concentra หน้าเขาจะสูงกว่าตัวนี้สูงประมาณขนาดนี้ นะแต่ไซส์ก็ประมาณนี้แหละครับ นะฮะตัวถังก็จะเป็นอลูมิเนียม กัด ซี เอ็น ซี ทั้งตัวนะครับ แล้วก็ Concentra หนึ่ง ไฟมิเตอร์สีแดง นะฮะ Concentra สองไฟมิเตอร์สีฟ้า Concentra หนึ่งไฟมิเตอร์สีแดงด้านหน้า จะมี กำลังขับที่เก้าสิบวัตต์ Pure Class A นะครับ อุปกรณ์ข้างในก็ใช้แบบดีมากคัดเกรดสวยมาก แล้วก็มาเป็น Concentra สองนะครับ ที่จอห์นแอตคินสันยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน integrate ที่ดีที่สุดที่เขาเคยสัมผัส เขียนใน ในหนังสือ Absolute Sound ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็จะระบุว่า Concerta สองเนี่ยเป็นอันดับที่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบเนี่ยครับ ในในตัวที่เขารีวิวแล้วยกว่า เป็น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  integrate ที่ดี ระดับโลกตัวหนึ่งนะครับ Concerta สองไฟมิเตอร์สีน้ำเงินนะฮะ เป็น Pure Class A ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Concerto Concerto เนี่ย Jeff Rowland ตัว Concerta หนึ่ง Concerta สองเนี่ย Jeff Rowland ออกแบบเองนะครับ แต่ว่ามาเป็น Concerto ผมเคยขายไปแล้ว แล้วก็เคยรีวิวให้ฟังในให้ท่านฟังเมื่อเมื่อ สักก่อนหน้านี้ราวๆสักครึ่งปีที่แล้วนะว่า Concerto เนี่ยใช้วงจรเป็น Ice Power Ice Power เนี่ยเจฟก็ไม่ได้ซื้อ Ice Power จาก Bang and Olufsen มา เฉพาะบอร์ด แล้ว มาใส่เครื่องโดยไม่มีการปรับจูนอะไรนะฮะ ผมได้คุยกับนักเล่นหลายท่านฮะ ก็มีการสังเกตกันว่าบอร์ดที่ ที่เจฟซื้อมาที่เป็นส่วน Ice Power มีการปรับปรุงหลายส่วน ทั้ง capacitor ที่ใช้ ทั้งหม้อแปลงที่ใช้ข้างในบอร์ดนะครับ แล้วก็ วงจรต่างๆ หน้าตาคล้ายๆกัน แต่วงจรไม่เหมือน นะครับ ต่างกันนิดหน่อย แต่มีการ custom มาแน่นอนนะครับ ซึ่ง ตัว Concerto ก็ถือว่าเป็น integrate ที่ค่อนข้างดีมาก ระดับต้นๆเลยนะครับ ก็จะเป็น gen ที่สาม gen ที่สอง น่าจะเรียกว่า gen ที่สามได้ของของ Jeff Rowland ต่อมาเป็น gen ที่สี่ Jeff Rowland ก็ใช้ Ice Power เป็นรากฐานนะฮะ แต่ว่าพัฒนาออกแบบเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลง นะครับ ตอนแรกก็เข้าใจกันว่า ตัว Continuum รุ่น รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น ห้าร้อย ซึ่งผมจะเรียกว่า Continuum เอส หนึ่ง Continuum เอส หนึ่ง จะมี สอง ตัว มี Continuum เอส หนึ่ง สองห้าศูนย์ กับ Continuum เอส หนึ่ง ห้าร้อย วัตต์นะครับ สองห้าศูนย์ นั่นคือ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนั้นมา replace แทน Concerto แต่ว่าเคยมีนักเล่น เอาไป test แล้วยังไม่ประทับใจ รวมถึงตัว ห้าร้อย ก็เคยเอาไป test แล้วยังไม่ประทับใจแล้วว่า Concerto ดีกว่า สำหรับส่วนผมที่ผมสัมผัส ผมว่ามันมีนัยสำคัญที่ ไม่ ไม่ ไม่ขนาดนั้นนะฮะ จากที่ผมสัมผัสผมค่อนข้างประทับใจคอน Continuum ห้าร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ มากกว่า Concerto เล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของกำลังขับ แนวเสียงนี่แทบจะถอดแบบกันมาเลย เสียงคล้ายกันมากนะครับ เพียงแต่ว่าตัว Continuum ห้าร้อย จะมี แนวเสียงที่ออกแนวแบบ ชัดใสกว่านิดนึง นะครับ ตัว Concerto จะมีน้ำเสียงที่ฉ่ำเสียงกลางกว่านิดนึงนะครับ นิดเดียว นะครับ แต่กำลังขับตัวนี้เนี่ยผม เรียกว่าถ้าเป็น สองห้าศูนย์ เนี่ยผมเลือก Concerto แต่ถ้าเกิดเป็น ห้าร้อย เนี่ย ผมว่า Continuum ห้าร้อย โอเคเลยสำหรับผม ขับลำโพงได้หลากหลายจริงๆฮะ แล้วเสียงก็ใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นตัวปัจจุบัน เป็น Continuum เอส สอง หน้าตาก็เหมือน Continuum สองห้าศูนย์ หรือ ห้าร้อย เอส หนึ่ง หน้าตาคล้ายกัน แต่ตัว เอส สอง นั้นเขาว่าใช้ iPower เหมือนกัน แต่ว่า ดีกว่า ทีนี้ผมยังไม่เคยสัมผัส ก็ไม่กล้าที่จะฟันธง ก็เล่าให้ฟังเป็นข้อมูลคร่าวๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาดูข้างในกันว่าเป็นไง ครับผม ครับ ก็ เรามาดูบอร์ดด้านภาค pre นะฮะ ยังใช้บอร์ด pre แบบตัวเดิมนะฮะ ใช้บอร์ดในตัว preamp รุ่น Concerto ของ Jeff Rowland นะฮะ แต่ว่าที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ ภาค capacitor ตรงส่วนนี้นะ นี่ใช้วัสดุในการสำรองกระแสไฟ ค่อนข้างดีมากนะฮะ ในการที่จะจ่ายกระแสไฟให้กับตัวทั้งภาค pre แล้วก็ ทั้งภาค power นะฮะทำให้กระแสไฟมีกำลัง มากขึ้น หมายถึงว่าสามารถรองรับกำลัง peak กำลังสวิง มีไฟที่จะสามารถตอบสนองต่อ power amp ใน ในช่วงจังหวะ <coughs> ฉับพลันทันทีได้ค่อนข้างดี ใช้อุปกรณ์ค่อนข้างดีมากนะครับ ทั้งตัวกรองไฟ แล้วก็วงจรก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวไปดูบอร์ดภาค power กันครับ
ไป
Line input มันจะมีอยู่สี่ มีอยู่สี่ช่องครับ มี in หนึ่ง in หนึ่ง ก็จะแบ่งเป็น left right นะฮะ right ก็สีแดงนะฮะ left ก็สีขาวนะครับ ลำโพงก็เหมือนกันฝั่งนี้ฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวานะฮะ ช่องหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นะฮะสอง สองเขาจะเรียกแบบ symmetry ฮะจากข้างนอกเข้าใน นะฮะ อันนี้ก็จะสามจะสี่ สาม สี่ เช่นกัน ขวาซ้ายแยกกันชัดเจน นะฮะ แล้วก็มี line out <coughs> pre out อาร์ ซี เอ กับ pre out balance นะครับสำหรับคนที่จะไปต่อ power ส่วนมีมีช่องช่องหนึ่งก็คือ bypass bypass นี้ก็คือไว้รับที่ภาค pre จากเครื่องอื่น เช่น เอ วี แอม บางท่านก็จะใช้ ตัว Continuum ห้าร้อย นี้เป็น power amp นะฮะ โดยการใช้ speaker คู่เดียว ก็คือใช้ speaker ที่ท่านมีต่อฟังเพลงอยู่แล้วดูหนังด้วย ก็ต่อจาก pre out เอ วี แอม หรือ Pre-amp อื่น มาเข้าบายพาสนะฮะ ตัว Continuum ห้าร้อย ก็จะทำตัวเป็น power ทันทีนะครับ มีช่องต่อ ground เอาไว้สำหรับ option <coughs> บางคนก็สั่ง option เพิ่มเป็น phono phono ก็มันน่าจะอยู่ในช่อง in in หนึ่งนี่แหละครับ แต่ว่าเครื่องนี้ไม่มีมานะฮะ เครื่องนี้ไม่มี phono มาด้วยนะครับ ชื่อโมเดลดูตรงนี้นะฮะ Continuum ห้าร้อย อยู่ตรงนี้นะครับ Made in ยู เอส เอ นะฮะ มี serial number อยู่ตรงนี้ ชัดเจน อันนี้จะเป็นระบบไฟนะ ไฟ สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ ก็คือไฟบ้านเรานะครับ แล้วก็วัตต์ที่กินนะ สองพัน วัตต์นะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีกระเป๋าฟิวส์ เครื่องนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะ ไม่มีกระเป๋าฟิวส์ท้ายเครื่อง เพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนฟิวส์ก็ต้องไปเปิดข้างในแล้วถึงเปลี่ยนนะครับ อ่า โอเค อันนี้จะเป็นขั้วลำโพง ปกติ Jeff Rowland กับ Cardas ก็เป็น partner กันนะ ขั้ว อาร์ ซี เอ ขั้ว balance balance นี่น่าจะเป็น Neutrik แต่ อาร์ ซี เอ เนี่ย Cardas แน่นอน แล้วขั้วลำโพงเป็น Cardas นะครับ แข็งแรงทนทาน มีหูจับให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวน้ำหนักเครื่องก็หนักพอสมควร ยกดักคนเดียวได้แบบตึงๆมือหน่อย ตัวเครื่องก็แข็งแรงนะฮะ เดี๋ยวไปดูภาค power กัน ก็อันนี้จะเป็นส่วนของภาค power ของ Continuum ห้าร้อย นะครับ ถ้าเกิดดูจากบอร์ดแล้วจะคล้ายกับตัว Concerto มาก เพียงแต่จุดสังเกตจุดหนึ่งก็คือตัวตัวชิปนะฮะที่ให้กำลังเนี่ย ในฝั่งเนี้ยตัวที่อยู่ในซิลิโคนกับในส่วนที่จะเป็นคลิปเหล็กหนีบตรงนี้ครับ ผมดูแล้วว่าน่าจะเท่ากันกับ Concerto เพียงแต่ ห้า ตัวที่เพิ่มมาตรงนี้แหละครับ ที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็เหมือนกันใช้หม้อแปลง Lindau นะครับ แล้วก็ฟิวส์อยู่กระเป๋าฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดจะอัปเกรดฟิวส์ก็ ก็มาเปลี่ยนได้อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ถ้า สองร้อยห้าสิบ โวลต์เนี่ยมันอยู่ที่ หกจุดสาม นะ ข้างละ หกจุดสาม แอมป์นะครับ ก็ใช้ข้างละตัวนะฮะ ยี่สิบ มิลนะฮะ แล้วก็ดูข้างในแล้วโหผมค่อนข้างชื่นชอบมากเลย งานค่อนข้างแน่น ละเอียดสวยงามนะ วางวงจรได้ดีมากๆนะครับ ประทับใจนะครับ ค่อนข้างชอบ มาเดี๋ยวไปบทสรุปกัน ก็บทสรุปส่งท้ายนะครับ <coughs> จากตัวนี้ถ้าเกิดพูดถึงว่าเทียบกับ Concerto ในระดับลำโพง bookshelf เนี่ย ผมเชื่อว่ามันก็คงจะชี้ชัดกันยากว่าตัวใดดีกว่ากัน เพราะว่าสเกลลำโพงมันมันสื่อถึงประสิทธิภาพของแอมได้ไม่เต็มที่ Once กลับกัน ลองไปขับลำโพงใหญ่ๆนะฮะ อย่างเช่นตัว Dynau ตัวนี้นะฮะ Confidence ซี สี่ นะฮะ Concerto เนี่ย ขับได้ แต่ว่า ไม่เต็มสุด แต่ Continuum ห้าร้อย ขับ Concerto ขับ เอ่อ Dynau Confidence ซี สี่ ได้หลุด หลุดแบบสวยงาม เสียงมาเต็ม ผมไม่มีความรู้สึกคิดถึง Pre Power อีกเลยนะครับ คือถ้าเกิดลำโพงเล็กเนี่ยมัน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 ก็ยากหน่อย เพราะว่าด้วยความที่ว่าลำโพงมัน มันอั้นแหละ มันก็เลย มันก็เลยบอกได้ยากว่าประสิทธิภาพแอมเป็นไง แต่พอเป็นลำโพงตั้งพื้นที่ มันหลายทางแล้วเนี่ย มันจะบอกประสิทธิภาพของแอมได้ บางทีในมุมมองการ test เนี่ยอาจจะต้องดูในนัยยะ โดยอยู่ในบริบทนะ เช่นจะขับลำโพง bookshelf หรือจะขับลำโพงตั้งพื้นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้นักเล่น นะครับ พิจารณาในการเลือกใช้ นะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะ ตัวเครื่อง ไม่ควรใช้มือเปล่าไปแตะนะครับ ผมจับแล้วผมเช็ดนะฮะ การใช้การเช็ดนะครับ ใช้ สำลีชุบแอลกอฮอล์ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าที่ผมใช้ประจำถ้ามันสกปรกนะ ค่อยเช็ดนะก็คือลอนสัน แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ ก็ไม่ควรไปเช็ดมัน การที่จะจับมันเนี่ย ควรฮะ
โลโก้หลุดพอดี
ก็ด้วยนะครับ แต่ว่า ถ้าจะจับมันเนี่ยควรใส่ถุงมือ นะครับ ไม่ควรที่จะเอาน้ำยาเอาอะไรไปเช็ด หรือว่าไม่ควรที่จะเอามือเปล่าๆไปจับมันจะขึ้นรอยนิ้วมือง่ายนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามาดูใกล้ๆ มามาดูใกล้ๆหน่อย ซูม สองจุดห้า เลยบนพื้นผิวเลย บนนี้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 ข้างบน มาซูมบนพื้นผิว จะเห็นว่ามันเป็นลายเล็กๆนะฮะ มันเป็นลายแบบ ละเอียดละเอียดนะฮะ เหมือนขน เหมือนขนสัตว์เลยนะฮะ แต่มันจะเป็นลายเกล็ดลายละเอียดละเอียดนะฮะ เหมือนลายนิ้วมือเราเลยนะฮะ ละเอียดขนาดนั้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้ก็อย่าไป จับ อย่าไปแตะ มันจะทิ้งคราบบนบน บนผิวมันง่ายนะครับ ให้ความสำคัญ กับเรื่องการดูแลรักษามันเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะ ดูแลรักษามันอย่าง อย่างอย่างดีหน่อย ไม่ควรที่จะไป ทำความสะอาดมันแบบผิดวิธีนะฮะ ต้องเข้าใจมันด้วย พ่อค้าท่านอื่นอาจจะไม่ได้บอก แต่สำหรับผมผมเน้นย้ำ ถ้าเกิดพูดถึงว่าจะใช้ก็ควรจะรักมันด้วย เพราะผมก็รักเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่ผมขายไปหรือไม่ได้ขายก็ตาม นะครับ เราก็เป็นผู้รักเครื่องเสียงแล้วก็ชอบ ที่จะให้มันอยู่สวยงาม ได้นานๆนะครับ ก็วันนี้ก็สั้นๆนะครับ แต่ก็คงไม่สั้นเท่าไหร่ รวมคลิปก็คงจะยาวอยู่ ฝากไว้สำหรับท่านที่จะเลือกหาในอนาคตแล้วกันครับ เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ